สวัสดีครับอยู่ช่องช่างเถอะ by พี่ปี้นะครับก็ตอนนี้นะครับอยู่ที่งานสถาปนิก 68 นะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่ปีนี้บูธต้องบอกว่ามาเยอะมากนะครับงานสถาปนิกเป็นงานใหญ่ประจำปีนะครับที่นำเสนอพวกเรื่องวัสดุก่อสร้างต่างๆนะครับซึ่งก็จะเห็นเลยครับว่าจะมีการแบ่งเป็นโซนชัดเจนนะครับมี lighting lift นะครับมีห้องน้ำนะครับมีวัสดุก่อสร้างนะครับแล้วก็มีพวกกลุ่มประตูหน้าต่างนะครับแล้วก็สุดท้ายครับก็จะมีบูธจีนอยู่ด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับที่จะพาไปรีวิวนะครับไปเดินดูงานกันครับว่ามีสินค้าอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับไปดูกันครับ เดินเข้ามาอยู่ในบูธครับเจอแขก VIP ไม่ได้แขกครับต้องบอกว่าเป็นเจ้าของงาน VIP นะครับนี่คุณโอจตุรพัฒน์นะครับเป็นต้องเป็นอะไรเป็น CEO
CEO
เป็น CEO ของ TOA นะครับ TOA ไม่ได้ขายสีแล้วเหรอทำไมมาขายสุขภัณฑ์
เราก็ต้องหานะครับผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายขึ้นมาให้กับเรียกว่าลูกค้าละกันนะครับ เราก็อยู่กับที่ไม่ได้
รู้สึกว่าเป็นต้องเรียกว่าอะไรเป็น smart ไหม
นี่คือ smart toilet เลยครับ นี่คือนำเข้าจากประเทศจีน
ประเทศจีนเลย
ประเทศจีนเลยครับ เป็นตัวที่ไฮเทคมากๆ อย่างเงี้ยเนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุดของเขานะครับเรียกว่าX 90 นะครับ ซึ่งฟังก์ชันมีประมาณแบบเกือบ 20 แบบนะครับ ที่ไฮไลท์ก็คือ มันไม่ได้ flush ด้วยน้ำ มัน flush ด้วยโฟม เสียงเนี่ยความดังแค่ 38 เดซิเบล ซึ่งปกติเนี่ยตัวปกติจะดังประมาณ 46 44 แต่ 46 44 กับ 38 เนี่ยต่างกันเยอะครับ คือถ้าห้องน้ำติดห้องนอนนะครับ จะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้มีระบบ ดูดกลิ่น นะครับ มีระบบ UV นะครับ คือมีครบนะครับ แล้วก็ตัวนี้คือฝาเนี่ยเปิดอัตโนมัติ
ต้องบอกว่าตัวท็อปจริงๆนะครับคือจริงๆอ่ะพวกเราจะรู้กันอยู่แล้วว่าวันนี้ครับถ้าพูดถึงเมืองจีนนะครับเรารู้อยู่แล้วครับว่าวันนี้เมืองจีนไม่ได้ของคุณภาพห่วยนะครับเมืองจีนเป็นต้องบอกว่าเป็นประเทศที่ผลิตได้คุณภาพดีแล้วก็เรื่องเทคโนโลยีนี้ต้องบอกว่าไปไกลมากๆเป็น R&D ของแทบจะของโลกแล้วนี่ตัวนี้ราคานี้ดู
ปกติ 150,000ครับ
คือต้องยอมรับว่าวันนี้สินค้าจีนที่เป็นคุณภาพดีครับผมว่าดีกว่ายุโรปและนี่ถ้าพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีเนาะ
ดีกว่าเยอะ
จริงๆดีกว่ายุโรปแล้วนะครับเพราะเราน่าจะเห็นสินค้าจีนที่มีคุณภาพ เข้ามาเพิ่มอีกเป็นจำนวนมาก
บริษัทนี้นี่ในเมืองจีนยอดขาย ทั่วโลกเขาเนี่ยสุขภัณฑ์เนี่ยคือ100,000 ล้านบาท
เพราะฉะนั้นเซตนี้มีครบเลยนะครับมีตั้งแต่ โถชำระใช่ไหมครับมีอ่างอาบน้ำนะครับฝักบัวนะครับเมื่อกี้เห็นบอกมีฝักบัวร้องเพลงได้ด้วย
ฝักบัวร้องเพลงได้ครับ ตู้อัตโนมัตินะครับ ถ้าสามารถต่อกับHarmony OS สามารถดูข่าวได้เลย นะครับ แล้วก็ตู้ shower นี่เปิด auto
เรียกว่าเป็น gadget แล้วนะตอนนี้ไม่
ครับเป็น gadget คือ gadget คือต้องยอมรับว่าบริษัทจีนใหญ่ๆเนี่ยเขา co กันแบบเร็วมากพี่เขาคุยกันตลอด
ต้องบอกว่าไม่ใช่สุขภัณฑ์แล้วครับต้องบอกว่าเป็น gadget ที่ทำหน้าที่สุขภัณฑ์ได้นิดหน่อยนะครับก็ขอบคุณโอมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ฝากขายของหน่อยแล้วถ้าอยากสนใจไปดูที่ไหนได้ของหน้าตาพวกของพวกนี้
เดี๋ยวจะมีโชว์รูมอยู่ที่สุขุมวิท26ครับ
อ๋อตรงข้ามตรงเควิลเลจตรงนั้นใช่ไหมอ๋อตรงนั้นก็คือตรงนั้นทำเป็น
ตรงเคเวเลจใช่ครับ
flagship เลย
ใช่ครับเป็น flagship store ครับ
โอเคก็สำหรับใครที่สนใจก็รอติดตามนะครับ
หรือติดตามใน Facebook ก่อนครับตอนนี้นะครับโชว์รูมประมาณอีกประมาณเดือนหนึ่ง
โอเคได้เลยครับแล้วเดี๋ยวยังไงถ้าโชว์รูมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะแวะไปพาไปเยี่ยมดูนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
โอเคครับผมครับสวัสดีครับนี่เป็นหนึ่งบูธเฟอร์นิเจอร์นะครับก็เป็นหนึ่งบูธเฟอร์นิเจอร์ที่น่าสนใจเหมือนกันครับแล้วก็เหมือนกันเลยครับเหตุผลที่สะดุดแวะเข้ามาเยี่ยมก็เขาบอกอันนี้เป็นโรงงานที่ผลิตในประเทศไทยนะครับจริงแล้วคลิปนี้ทั้งคลิปครับพยายามจะเข้ามาเยี่ยมบูธที่เป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยนะครับแล้วก็ตัวสิ่งที่น่าสนใจครับก็คือตัวนี้ครับตัวงานไม้เขาครับอันนี้เป็นงานดัดโค้งนะครับโดยปกติแล้วที่เราเห็นเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นการดัดโค้งครับส่วนใหญ่ก็จะใช้วีเนียร์บางๆครับปอกให้มันบางๆใช่ไหมครับแล้วก็อัดให้โค้งอย่างพวกที่เป็นแบบ พนักพิงนะครับต่างๆหรือว่าพวกเก้าอี้ที่เป็นทรงแบบเก้าอี้นอร์ดิกที่เป็นโค้งๆส่วนใหญ่พวกนั้นเป็นวีเนียร์นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเทคโนโลยีที่เขาใช้ดัดไม้จริงๆนะครับหมายก็เอาไม้ทั้งท่อนนะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นการต้มนะครับเป็นการต้มแล้วก็ค่อยๆดัดตามเนี่ยครับจะเห็นได้ว่านี่เป็นไม้ทั้งชิ้นนะครับเขาก็ดัดจนมันโค้งเป็นไม้ทั้งตัวเลยเนี่ยครับเนี่ยครับก็คือดัดเป็นนี่ดัดเป็นขาเลยนะครับเนี่ยครับเก้าอี้ตัวนี้เองถ้าดูขาเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็น เนี่ยครับจะเป็นการดัดโค้งนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวเฟอร์นิเจอร์มามันก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะที่มันแบบโค้งๆนะครับแต่ว่างานมันจะดูแบบเนียนๆนะครับแล้วก็ดูมินิมอลหน่อยดูสวยหน่อยน่าจะเป็นงานพวกสไตล์แบบสแกนดิเนเวียนนะครับเดี๋ยวเราแอบมาดูของเขาหน่อยเดี๋ยวเขาทำอะไรได้บ้าง เนี่ยครับก็จะเห็นได้ว่างานที่เขาโชว์ครับก็จะเป็นงานที่เป็นดัดทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยครับเป็นงานดัดโค้งนะครับที่เป็น armrest ครับแล้วก็จะมีลักษณะพวกด้านหลังนะครับแตกต่างกันไปถ้าตรงนี้เองก็จะเป็นตัวโต๊ะนะครับพวกนี้เป็นโอ๊กนะครับก็ถือว่างานสวยนะครับงานถือว่างานเนี่ยเลยเกรดนี้น่าจะเป็นงานส่งออกค่อนข้างแน่นอนนะครับแล้วก็ตัว backrest เนี่ยโอเคแต่ตัวนี้พิงตัวพิงหลังนี่เป็นวีเนียร์อยู่นะครับถ้าอันนี้จะเป็นระบบปกตินะครับที่เขาทำกันคือเอาพวกไม้บางๆไปอัดอันนี้เป็นเทคโนโลยีปกติที่เดี๋ยวนี้เขาทำกันเป็นกึ่งๆงานไม่อัดนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าการดัดไม้ท่อนๆนะครับให้มันเป็นขาหรือว่าอย่างตัวนั้นเองเนี่ยที่ดัดจนเกิน180องศาไปอันนี้ต้องถือว่าเจ๋งมากๆจริงๆมาเห็นโต๊ะตัวนี้นะครับหน้าตาดูตลกตลกไปครับดูมีโค้งๆนะครับทั้ง4ด้านเลยครับก็ไปถามน้องครับถามตัวพนักงานขายนะครับเขาบอกว่าโต๊ะตัวนี้ดีไซน์สำหรับผู้สูงอายุนะครับหรือว่าคนที่นั่งวีลแชร์ครับเขาบอกว่าเวลาโค้งๆลักษณะนี้ครับเวลานั่งเข้าไปมันจะเข้าไปแล้วมันจะเข้าได้สะดวกกว่านะครับไม่ติดไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันประมาณไหนก็น่าจะนั่งสบายกว่านะครับสำหรับคนที่นั่งเป็นเก้าอี้วีลแชร์นะครับแต่จริงๆก็ work เหมือนกันนะจริงผมว่านั่งแล้วมันก็ใกล้ดีอ๋อมันจะได้ไม่ติดคือเลื่อนให้ตัวเข้ามาใกล้กว่าถูกไหม โอเคก็ไม่เลวเหมือนกันแล้วจริงๆแล้วอย่างที่บอกครับว่าแนวโน้มหลังจากนี้นะครับประเทศไทยเราก็จะเป็นชุมชนผู้สูงอายุนะครับเองก็เหมือนกันนะครับอีกสัก10 ปี 20 ปีแล้วอาจจะต้องใช้เฟอร์นิเจอร์พวกนี้แทนก็ได้นะครับก็ดูไว้ครับดูไว้เผื่อในอนาคตต้องใช้เองนะครับ และเดินผ่านมานะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบูธหน้าต่างอลูมิเนียมนะครับอย่างที่บอกว่างานนี้เพียบจริงๆนะครับตัวถ้าสำหรับตัวเองครับที่จะเห็นเด่นๆก็จะเป็นตัวนี้เลยครับที่เวลาเขาเข้าตัวมุมกระจกนะครับตัวเข้าตัว45เข้า90 แบบนี้ก็คือไม่ต้องมีเสานะครับอันนี้ก็ปิดมาก็ล็อกเรียบร้อยนะครับสำหรับบ้านที่แบบอยากจะได้เปิดโล่งเต็มทั้งบานครับก็อันนี้ก็จะเปิดได้โดยไม่มีเสากั้นนะครับแล้วก็สำหรับเวลากันแดดกันมุ้งนี่นะครับทุกนี้เขาก็จะมีพวกมุ้งลวดนิรภัยเรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัวทั้งเรื่องความปลอดภัยนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวทั้งเรื่องยุงด้วยเหมือนกันนะครับแล้วอีกตัวนึงครับที่เจ๋งมากๆครับก็คือเป็นตัว ventilation นะครับมาเดินมาดูกัน นี่เลยครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็จะเป็นแผงอลูมิเนียมนะครับที่แบบเขาสามารถจะปิดได้นะครับก็จะปิดเข้าไปได้นะครับปึ๊บประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าอยากจะเปิดให้มันระบายก็ว่าปิดประมาณนี้นะครับก็เหมาะสำหรับพวกบ้านตากอากาศต่างๆนะครับอยากจะเปิดแต่อาจจะให้เข้ามาแต่ลมนะครับแล้วก็ตัวแดดให้มันบางๆไว้นะครับก็อย่างที่บอกครับว่าปีนี้งานอลูมิเนียมเยอะมากๆจริงๆครับอันนี้แอบมาผ่านบูธ Design Something นะครับของคุณแชมป์ครับนี่แชมป์นั่งอยู่ ข้างในใช่ไหมคุณแชมป์อยู่ข้างในใช่ไหม อยู่บนเวทีเดี๋ยวก็จะมีเขาก็จะมีการแบบเสวนานู่นนี่อะไรประมาณนี้สำหรับใครที่ตามพวกช่อง Design Something ก็คนตามก็ได้พวก tech เป็นพวกสถาปนิกเนาะแล้วถ้าเป็นพวกคนที่ทั่วๆไปคนที่ใช้งานก็น่าจะตามคุณแชมป์มากกว่าประมาณนี้แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ตามก็ไปตามนะครับช่อง Design Something นะครับแล้วก็คุณแชมป์นะครับแชมป์ Something ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบูธนะครับที่เป็นวัสดุตกแต่งนะครับก็ตัวนี้เขาเป็นเรื่องของตัวผนังนะครับจริงๆก็เป็นผนัง WPC นะครับที่เราน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วครับสำหรับบูธเองครับพวกจุดเด่นเขาคือเขามีสีให้เลือกเยอะนะครับ 50-60 สีประมาณนี้ครับหมายความว่าเขาจะมีฟิล์มมาตรฐานให้เลือกเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับว่าแบบอย่างปกติถ้าเวลาเราเห็นนะครับพวกผนัง WPC ที่ขายอยู่ในตลาดครับเขาก็จะมีให้เลือกแค่แบบ4 สี 5 สีใช่ไหมครับแล้วก็บางทีอาจจะมีของหรือไม่มีของแต่เขาบอกว่าของเขาเองเนี่ยเขาห่อในนี้นะครับหมายความว่าเขาก็จะมีฟิล์มให้เลือกเรียบร้อยก็เลือกได้เลยว่าอยากจะได้ประมาณไหนแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือบอกว่าตัวฟิล์มที่เขาใช้ครับเป็น anti viral anti bacterial นะครับแบบสมมติมีเชื้อโรคไปเกาะแล้วนะครับเขาเคลมว่ามันจะตาย 99% ภายใน 24 ชั่วโมงครับก็คือเหมือนกับเรื่องของความปลอดภัยนะครับเป็นเรื่องของ hygienic สำหรับใครที่มองหาวัสดุตกแต่งบ้านภายในนะครับพวกผนังต่างๆก็น่าสนใจครับก็จะมีลายที่มันแบบแปลกๆกว่านะครับที่มันดูแบบสวยงามกว่านะครับนอกจากในตลาดทั่วไปที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีมาตรฐานให้เลือกอยู่ 4-5 สีแล้วนะครับก็ใครที่กำลังมองหาพื้นที่สำหรับตกแต่งนะครับอันนี้จริงๆเหมาะสำหรับตกแต่งนะครับพูดตามตรงราคามันอาจจะแพงนิดนึงถ้าเราจะทำแบบทั้งผนังใหญ่ๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการตกแต่งโซนใดโซนหนึ่งในบ้านนะครับมุมใดมุมหนึ่งครับเช่นหลังทีวีนะครับหรือว่าตัวอาจจะเป็นข้าง ห้องรับประทานอาหารอะไรประมาณนี้ครับให้มันเป็นมุมที่มันโดดเด่นลอยขึ้นมาอันนี้น่าจะตอบโจทย์ครับก็น่าสนใจนะครับลองไปดูกันนี่ครับมาเดินผ่านบูธนี้ครับเห็นพี่เขานั่งถักเก้าอี้หวายเทียมอยู่นะครับเมื่อกี้ถามพี่เขาเขาบอกว่าอย่างของที่นี่เนี่ยเขาใช้คนถักนะครับใช้มือถักหมดเลยพวกนี้ก็เป็นหวายเทียมนะครับสำหรับที่ใช้งานภายนอกนะพวกนี้ก็จะเป็นพลาสติกที่แบบทนแดดทนฝนหน่อยนะครับแต่จริงๆแล้วส่วนตัวเข้าใจว่ามันน่าจะให้เครื่องถักนี่เพิ่งรู้นะครับว่าเขาใช้คนถักตัวนึงใช้เวลานานเท่าไหร่พี่ ตัวละ2 วันตายแล้วแล้วตัวนึงขายกี่บาทเนี่ย โอเคครับผมขอบคุณมากครับแล้วก็มาถึงบูธนี้นะครับก็จะเป็นบูธที่ทำตู้เสื้อผ้านะครับซึ่งก็บอกเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณผู้หญิงใช่ไหมครับแน่นอนครับถ้าภรรยาอยู่ดีมีความสุขชีวิตเราจะมีความสุขครับแล้วก็ที่สะดุดตาที่สุดครับคือนี่เลยครับจุดเด่นของตู้นี้ครับคือเขาบอกว่าตัวตู้ใบนี้ครับมีระบบ ventilate นะครับหมายความว่ามีระบบตัวระบายอากาศอยู่ด้านในครับกระเป๋าใบนี้ใบหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านทั้งนั้นนะครับแน่นอนครับเป็นสมบัติอันล้ำค่าของคุณผู้หญิงนะครับเพราะฉะนั้นตัวตู้นี้เองมันก็จะมีระบบระบายอากาศได้นะครับก็ทำให้ตัวกระเป๋าเนี่ยไม่เสื่อมสภาพไปนะแล้วนอกจากนี้แล้วเขาบอกว่ามันก็จะมีตัวระบบที่ใส่น้ำหอมได้ด้วยนะครับใส่เข้าไปให้ในตู้เนี่ยมันมีกลิ่นก็เดี๋ยวเรามาดู fitting เพิ่มกันครับว่าทำอะไรได้อีกนะครับที่เขาบอกก็คือว่าตัวประตูตู้ทั้งหมดเนี่ยเป็นเปิด180นะครับเปิดได้เต็ม นะครับนี่ครับเปิดได้เต็มรูปเลยครับนี่ เปิดมานี่ได้กลิ่นเลยนะครับมีกลิ่นหอมๆออกมาเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาบอกว่าจะสามารถเป็น backlight นะครับสามารถจะเลือกสีได้นะครับเปลี่ยนสีได้เดี๋ยวนี้ตู้เสื้อผ้านี่ต้องเรียกว่าแทบจะเป็นหนึ่งในเฟอร์นิเจอร์โชว์ในการตกแต่งแล้วนะครับแล้วก็เข้ามาถึงโซนนี้เองนะครับก็เหมือนกันครับตัวบานเลื่อนเองนะครับตัววัสดุดูแข็งแรงนะครับก็บอกกระจกนี่ทำได้สูงถึง2เมตร90นะครับแล้วก็มีนี่ครับมี detail ตรงนี้ครับน่าสนใจมากนะครับน่ารักมากๆก็คือนี่เลยครับอย่างที่บอกครับบางทีครับตู้เสื้อผ้าเวลาสูงเกินไปครับเราใช้งานไม่ได้นะครับเราปีนตู้ข้างบนไม่ถึงครับเนี่ยครับเขาก็จะมีนี่ครับ accessory นะครับในการที่จะแขวนเสื้อครับแล้วก็ดึงออกมาอันนี้ work นะครับมันสามารถจะทำให้ตู้ที่อยู่สูงๆครับมันใช้งานได้จริงเพราะนึกภาพครับตู้แบบนี้ครับถ้าเป็นเราใช้งานจริงๆถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยสูงไม่ถึงสักเมตร70เนี่ยนี่ผมเองผมสูงว่าเมตร70นะครับผมยังหยิบไม่ถึงเลยอันนี้สามารถจะทำให้ใช้งานได้จริงครับแล้วก็นี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งงานที่เจ๋งมากๆอันนี้เป็นตู้เซฟครับเนี่ยครับจากตู้เสื้อผ้าใช่ไหมครับแทนที่เราจะต้องซื้อตู้เซฟแยกครับก็จะมีตู้ที่เป็นอันนี้เป็นระบบ fingerprint นะครับอันนี้เขาไม่ได้ล็อกไว้แต่ว่าเนี่ยครับ เนี่ยก็สามารถเปิดมานะครับแล้วก็เก็บอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับก็จริงก็บอกเดี๋ยวนี้ตู้เสื้อผ้าเองระบบ fitting นะครับต่างๆนี่โอ้แบบเจ๋งมากๆเรื่องราคานี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับก็ตาม budget เลยครับก็ตามอุปกรณ์นะครับหรือว่าถ้าเป็นรุ่นถูกลงมาครับก็ถ้าวันนี้เขาก็แบบว่าจะราคาจะย่อมลงมานิดนึงครับก็พวก detail อาจจะน้อยกว่ารายละเอียดอาจจะน้อยกว่านะครับแต่ว่าก็งานดูสวยงามดีครับ เซตนี้ 184,000 บาทนะครับเนี่ยครับ มีกว้างมาสัก3เมตร3เมตร3เมตร60ได้มาครับแสนกว่าบาทถือว่าราคาไม่ได้ต่ำนะครับแต่ถ้าเทียบกับคุณภาพงานด้วยค่อนข้างโอเคครับ เพราะหินนี่เรียกว่าคุณภาพดีนะครับหินนี่เรียกว่าสวยเลยนะครับสวยงามครับสวยงามแล้วก็เดินข้ามมาตรงนี้ก็จะมีชุดครัวนะครับอันนี้ก็ โอ้ดูหรูหราสวยงามนะครับตัว top ตัวนี้เห็นบอกเป็นควอตนะครับมี book match เรียบร้อยนะครับ book สวยเลยนะครับก็คือมีการ book ซ้ายขวานะครับแล้วก็ด้านหน้าหลังด้วยนะครับตัว fitting ต่างๆก็ต้องบอกว่า แข็งแรงนะดูแบบแข็งแรงทนทานดีนะครับระบบปิดเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับเป็นน่าจะเป็น soft หมดแล้ว แล้วก็ในส่วนของตัว detail อื่นๆนะครับในบริเวณใต้เนี่ยครับเขาบอกเขาจะเป็นติดฟอยล์นะครับพวกนี้ก็จะเป็นฟอยล์อลูมิเนียมหมดนะครับเพื่อกันความชื้นตามที่เขาบอกนะครับก็คือบริเวณด้านบนนะครับจะเป็นไม้ทั้งหมดนะครับก็เป็นลักษณะของตัวไม้นะครับแล้วก็เอา ตัวควอตมาหุ้มอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันไม่มีปัญหาเรื่องของความชื้นนะครับถัดมาโซนนี้ครับตัวนี้ก็เป็นครัวสแตนเลสเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกครับว่าถ้าเป็นครัวสแตนเลสเนี่ยราคามันก็จะสูงกว่าพอสมควรนะครับแต่ว่าก็แน่นอนครับถ้าเป็นสแตนเลสจริงอายุการใช้งานมันก็จะยาวนานกว่านะครับอยู่ที่ budget อยู่ที่ความชอบเลยครับแต่หนึ่งอย่างครับต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้งานพวกตัวครัวสแตนเลสนะครับมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วครับสมัยก่อนเราพูดถึงครัวสแตนเลสเราก็จะนึกถึงพวกครัวตามร้านอาหารใช่ไหมครับที่มันดูแบบไม่สวยนะครับดูแบบเงาๆธรรมดาแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวนี้การดีไซน์เองครับมันสามารถจะทำได้เป็นผิวเป็นลายนะครับผิวด้านผิวเงาหรือว่าจริงๆแล้วแม้แต่ลายไม้เองครับเขาก็ทำได้เหมือนกันนะครับก็เป็นหนึ่งในทางเลือกในชุดครัวนะครับก็สำหรับใครที่สนใจก็ลองมาดูกันอันนี้ก็แวะมาดูบูธที่เป็นพวกปลั๊กสวิตช์นิ่นะครับเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าพวกปลั๊กสวิตช์ต่างๆเดี๋ยวนี้นี่สวยงามมากนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยฟังก์ชันมันก็จะเป็นแค่แบบเอาไว้เปิดปิดใช่ไหมครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ตัวสวิตช์ต่างๆอย่างที่เห็นเลยนะครับว่าหน้าตานี้แบบสวยงามมากนะครับมีสีมีรูปแบบต่างๆให้เลือกครับแล้วก็นี่เลยครับฟีเจอร์นี่ครับถ้าเป็นสมัยก่อนจะเป็นปลั๊กไฟเฉยๆเดี๋ยวนี้ก็จะมีทั้งเป็น USB นะครับมีทั้งเป็น C นะครับตอบโจทย์การใช้งานในปัจจุบันนะครับแล้วก็ที่น่ารักมากๆสำหรับบูธนี้ครับมี mock up ให้ดูนะครับว่าเขาเล่นยังไงกันบ้างเช่นตัวนี้เป็น dimmer ใช่ไหมครับตัว dim ไฟเนี่ยครับก็นี่ครับอันนี้เป็นตัวสวิตช์ที่สามารถจะหรี่ไฟได้นะครับโอเคก็หรี่อันนี้เพิ่มโอเคโอเคสว่างขึ้นมืดลงนะครับตามที่เราต้องการนะครับหรือว่าอันนี้เป็นนี่ครับเขาบอกให้ลองเล่นเป็นตัวเปิดปิดประตูบ้านครับหมายความว่าตัวถ้าเปิดแล้วมันจะ เนี่ย โอเคปิดก็คือปิดนะครับแล้วก็ถ้าเปิดเดี๋ยวตัวไฟมันก็จะเปิดครับ <laughs> เจ๋งดีเหมือนกันเนาะตัวนี้ก็จะเป็นตัว control ทางบ้านอย่างที่บอกครับว่าเดี๋ยวนี้ครับพวกถ้าเป็นระบบ automation ครับเดี๋ยวนี้ตัวปลั๊กเองมันไม่ใช่เป็นแค่สวิตช์ไฟธรรมดาแล้วครับมันเป็น automation ทั้งบ้านนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยออกแบบหรือว่าดีไซน์เอาไว้ดีๆตั้งแต่แรกครับมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ชีวิตในบ้านได้สะดวกมากขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราจะดีไซน์ครับนอกเหนือจากเรื่องตัวบ้านนะครับเรื่องตัวการออกแบบแล้วครับเรื่องของระบบไฟครับหรือว่าเรื่องของระบบ automation ในบ้านเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เราเนี่ยจะต้องสนใจมันมากจริงๆด้วยนะครับก็สำหรับบูธเอง Art DNA นะครับก็โอเคครับหน้าตาก็ดูสวยดีนะใครสนใจก็ลองไปแวะๆดูแล้วกันนะครับก็ต้องบอกงานสถาปนิกปีนี้นี่ยิ่งใหญ่แล้วก็คนเยอะมากๆงานเยอะมากจริงๆนะครับนี่เดินมาได้ประมาณสักจะเต็มวันแล้วนะครับยังไม่หมดเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตเบรกไปทานข้าวก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็สำหรับใครที่ยังสนใจนะครับก็ฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะไปดู part 2กันต่อครับแล้วเจอคลิปหน้าครับ